oh ขอบคุณนะคะอคือฉันจะไปอ๋อใชนครับ เออแนมยังผมไมยังดอกป้าทอทอกับแม่หิวนำแล้วยโอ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 งคับอลุงครับเป็นไรไหมครับเนี่ยเอ้ยเอาไม้มาเดีไปนั่งตรงนี้ดกว่าครับโอ้ย พ่อเ็นเรียบร้อยแล้วลูกพ่อเป็นอะไรเหรอตาคุณพ่อฉันเป็นอะไรพ่อคุณล้มมาครับพ่อผมเลยพามานั่งแล้วคุณคือผมบัวลอยครับแล้วคุณผมเพลงรักครับ ขอบคุณนะคะคุณเพลงรักลูกสาวฉันมาแล้วเดีย๋ยวให้ลูกสาวฉันดูแลแทนแล้วกันครับใช่ครับงั้นคุณลุงหายไว้้นะครับลาแล้วครับขอบใจมาก